แบบฝึก แบบฝึก บอใบไม้ สระแอ บอใบไม้ บอแอบอ แบบ ฝอฝา สระอึ กอไก่ ฝอ อึ กอ ฝึก แบบฝึก ให้อ่านว่า ตอ โอ โต โต ตอโอโต โพ พอโอโพ โน นอโอโน โป ปอโอโป โม มอโอโม โอ อโอโอ โห หอโอโห นา นออานา ตา ตออาตา ปา ปออาปา อา ออาอา วา วออาวา กา กออากา รา รออารา ดี ดออีดี ตี ตออีตี มี มออีมี ปี ปออีปี วี วออีวี รี รออีรี ดู ดออูดู รู รออูรู ปู ปออูปู หู หออูหู งู งออูงู ตาโต ตออาตา ตอโอโต ตาโต โมโห มอโอโม หอโอโห โมโห ปูนา ปออูปู นออานา กากี กออากา กออีกี นาดี นออานา ดออีดี อีกา ออีอี กออากา อารี ออาอา รออีรี มี โม โห มออีมี มอโอโม หอโอโห โต ตา ดี ตอโอโต ตออาตา ดออีดี มี งู มา มออีมี งออูงู มออามา พา มานา พออาพา มออามา นออานา อาดูปู ออาอา ดออูดู ปออูปู อาหา ปูนา ออาอา หออาหา ปออูปู นออานา ปูนามีตา ปออูปู นออานา มออีมี ตออาตา มีกา มานา มออีมี กออากา มออามา นออานา มีหู มีตา มออีมี หออูหู มออีมี ตออาตา